สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ power ของโลเยนนะครับ P1000 นะครับที่แต่ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็มีนะครับทั้งหมดอยู่ 3 แท่นนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 แท่นนะครับไอตัว P นะครับ P 1000นะครับมีอยู่ 1 แท่นนะครับ P 600มีอยู่ 2 แล้วก็ P 400มีอยู่ 1 นะครับ สำหรับบางท่านที่กำลังมองหานะครับ ก็รีบตัดสินใจนะครับตัว 1,000 นะครับ ตัว 1,000 อยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ P 1000 นะครับ 6,500 บาทP 600แท่นละ 5,000 บาทนะครับ P 400นะครับอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทนะครับ P 400นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็รีบตัดสินใจนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น P 1000นะครับ ที่ผมเคยนำเสนอไปก็1,000 วัตต์นะครับ วัตต์แท้แน่นอนนะครับทรานซิสเตอร์ก็ข้างประมาณข้างละ7คู่นะครับ หม้อแปลงใหญ่นะครับ เต็มทุกช่องหนักแน่นอนนะครับของโรเยนนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เรื่องน้ำเสียงนะครับ เล่นใช้ฮอนใช้อะไรได้ขับปกติได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับบางท่านที่กำลังมองหานะครับ ก็ แท่นละ 6,500 บาทนะครับ รับแลกตีเทิร์นได้ทุกตัว มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาชมได้นะครับ เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงดูนะครับ แท่นละ 6,500 บาทนะครับ เสียงชัดเจนนะครับ โทรศัพท์ผ่านเข้าpower เลยนะครับ ไม่ได้ปรับไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่ครับ ค่านี้ใช้งานได้ปกติครับ แต่ไม่ได้ต่อสายนะครับ สนใจเผื่อพี่ๆทุกท่านนะครับ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับแรงนะครับแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสามารถขับ 18 ได้นะครับ 15 ได้เสียงกลางฮอนได้หมดนะครับแล้วแต่ลูกค้านำไปใช้งานนะครับได้หมด เรื่องน้ำเสียงนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแท่นละ 6,500 บาทนะครับฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ P1000 P1000 6,500 บาทนะครับ P600 อยู่ที่แท่นละ 5,000 บาทนะครับP400 อยู่ที่ 4,500 บาทนะครับสนใจแวบเข้ามาได้นะครับเป็นของโรเยนนะครับแท้แน่นอนนะครับฝากพี่ๆทุกท่านก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ